สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ช่วงอุโมงค์นะครับ อุโมงค์แล้วก็โค้งบางซื่อ เป็นโค้งที่จะไปสายใต้นะครับ นี่คืออุโมงค์แล้ววันนี้ เห็นท่อเหล็กหายไปนะครับ น่าจะโดน งัดไปเรียบร้อยครับนี่ฮะ ผลมาจากวันก่อนนะครับ เห็นคนเขายกเหล็ก ยกท่อพวกนี้ลง ข้างอุโมงค์นะแล้วยกใส่สามล้อเพิ่งมานึกได้เอ๊ะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่มันต้องยกใส่รถของเจ้าหน้าที่เองนะรถของรฟทอะไรพวกนี้อันนี้มันใส่สามล้อไม่น่าจะ ขนส่วนตัวแล้วล่ะ ไม่น่าเป็นของหน่วยงานนะครับ แล้วดูทางโน้นครับฝาปิดช่อง service ของท่อ ไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ เป็นเสาไฟส่องสว่างเนี่ย อันนี้ยังอยู่นะครับ แต่ว่าต้นอื่นๆต้นโน้นนะครับไม่อยู่แล้วครับโน่นยาวไปถึงโน่นเลยแทบจะไม่อยู่เกือบทุกต้น โอ้ต้นนี้นะ ฝาช่อง service ก็อยู่แต่ ท่อนั้น หายไปหนึ่งครับ หายไปหนึ่งท่อน น่าจะสองท่อนและยาวถึงโน่นแล้วครับ มันมีสี่ท่อนะวางเป็นแนวอยู่ หญ้าก็ขึ้น รกหมดแล้วครับน่าจะตัดกันไม่ทัน5211 จากต้นโน้นมานะครับ ต้นโน้นฝาปิดยังเหลืออยู่ มาเสาต้นนี้ครับเรียบร้อยครับ ฝาปิดไม่อยู่แล้ว แล้วก็ท่อนะก็หายไปอีกหนึ่งเหมือนกันนะจุดนี้ เรียบร้อยครับ ขบวน 43 ครับ อย่างเร็ว เสาต้นโน้นนะครับที่เราถ่ายไปอยู่ ฝาหายนะครับ แล้วก็ท่อหาย ถัดมาอีกต้นนี้ครับ ฝาหายเหมือนกัน แล้วก็ ท่อ4เส้นเหลือ3เส้นนะครับ เหมือนกันเลย อันนี้น่าจะไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หรือมีแค่3ก็ไม่รู้ แต่ฝานี่ไปแน่นอน ลงมาดูใกล้ๆนะครับ ท่อเหลือ3เส้น เหมือนเดิม หายไปหนึ่ง หรือเขามีข้อต่อตรงไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย หรือมันสุดที่เท่านี้นะ3น่าจะจบที่ตรงนี้แหละ ก็หายนะครับขับมาหน่อยนึงอันนี้มันสุดที่ตรงนี้นะสำหรับท่อ ไม่รู้ว่าสุดที่ตรงนี้ หรือว่ามันหายนะครับเพราะที่ดูนั่น เนี่ยเหลือแต่แผงน็อตหรือว่าน่าจะโดนรื้อไปหมดแล้วครับนนยาวไปถึงโน่นเลย น่าจะโดนขันออกไปหมดหรือเปล่าเนี่ยเหลือแต่ หัวน็อตนะครับ ฝั่งนี้ท่อไม่เหลือหรือว่าเขายังทำไม่เสร็จตรงนี้ไม่รู้นะ ยาวไปโน่นที่เหลือนะฮะฝาหายฝาหายหมดเลยครับ นี่เป็นร่องรอย เสาตัวนี้ก็ฝาหายเช่นเดียวกันฝาปิด คือตั้งแต่โน่นจนถึงทางโน้น ถึงเสาต้นสุดท้ายนะครับรู้สึกจะหายเกือบทุกอัน ส่วนน็อตพวกนี้ไม่รู้ว่ายึดหรือเปล่าหรือว่ามันหายไปนะเห็นร่องรอยอยู่ นี่ครับร่องรอยตัวยึด เห็นร่องรอยเหล็กยึดนะฮะแต่ว่า เขาซ่อมบำรุงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือมันหาย ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆปากทางนะคือตั้งแต่ จุดที่ถ่ายมาถึงตรงนี้รู้สึกจะเหลืออยู่อันเดียว อ้าวขบวน318ครับ ลพบุรี กรุงเทพ มาเงียบๆเลยนะไม่มีเสียงวงเสียงบีบมาให้เลย นี้นะครับปากทางอุโมงค์นั้นอยู่อุ้ยขบวนอะไรนั่นนะมาแล้ว170 ได้ฮิตาชิมา 4511 นะครับ โอ้ ข้างล่างก็มีรถลงมาด้วย ขบวน 86 สวนลงมา โอ้ เต็ม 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 170 เข้า 86 ก็ลงมาก่อนพอดีเลยนะฮะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็พามารับชมเพียงเท่านี้นะครับ หลากหลายขบวน เอาสายสีแดงหน่อยนึงแล้วกัน เส้นนี้ก็ไปตลิ่งชันนะ หมดสายสีแดงนี่ก็ เท่านี้จบกันเพียงเท่านี้ครับ เสาต้นนี้นะครับ เป็นเสาส่องสว่างอยู่ปากอุโมงค์นะฮะนี่อุโมงค์ เสาอยู่ตรงนี้รอดนะครับ รอดแล้วก็ต้นที่สองก็ รอดนะครับ ฝายังอยู่ <coughs> ต้นที่สามก็น่าจะอยู่นอกนั้นนะยาวไปถึง สุดข้างในนะฝาหายแล้วข้างในสุดๆแล้วก็เริ่มท่อหายด้วย ก็ไม่มีอะไรฮะบอกกล่าวว่าช่วยดูแลกันหน่อย เป็นหูเป็นตากันบ้างนะครับ หายทีพังทีอะไรมันกระทบกันไปหมดแล้วครับ นี่มีรถ QSY มาด้วยนะครับหนึ่งคัน เป็นหัวรถจักรเปล่า QSY 5223 Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพามารับชม ท่อหาย ของหาย วันนี้ก็สวัสดีครับ